วิธีดับกรรมวิธีเดียวคือมักมีองแปดจัดไว้ในพระสูตรเรื่องสิ่งเรื่องกรรมเป็นสิ่งที่บุคนคลควทราบหกอย่างจัดอยู่ในข้อที่6คือกรรมมะนิโรธคามินีปฏิปทาแปลว่าปฏิบทาให้ถึงความดับไม่เหลืองกรรมมีวิธีเดียวคือมักแปดังนั้นโยมจะไปทาวิธีแก้กรรมยังไงไม่มีทางกรรมยังอยู่เหมือนเดิมเว้นปฏิบัติมักแ กรรมจะสิ้นไปได้แล้วมรรคแปดต้องพึ่งคนอื่นไหมไม่ต้องพึ่งไม่ต้องพึ่งพิธีกรรมไม่ต้องพึ่งใครในโลกพึ่งตัวเองมรรคแดข้อเนี่ยสองข้อแรกคือปัญญาสามข้อกลางคือศิลสามข้อท้ายคือสมาธิมันก็คือศิลสมาธิปัญญานั่นเองหรือมรรคแปดถูกย่อเหลือสองคือสมถะ กับวิปัสสนาแค่นั้นเองดังนั้นนี้คือวิธีดับกรรมที่ถูกต้องสมถา,าวิปัสสนาหรือสินสมาธิปัญญาหรือมรรคแปดอันเดียวกันหมดนะวิธีอื่นไม่ใช่เราจะไปนั่งเอาสายสินพันหัวผูกกันแล้วก็บางสกุลเป็นตายไม่ได้ผลนั่นคือความเชื่อของบุคคลอื่นมันก็อยู่ที่โยมจะเชื่อพระพุทธเจ้า หรือ,อยอมจะเชื่อท่านผู้รู้ใดๆในโลกที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าใช่ไหมก็ต้องวัดศรัทธานี่คือศรัทธาสัมปทาการเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าและคําสอนของตถาคตว่ยายมมีศรัทธาเพียงพอไหมต่อพระพุทธเจ้าถ้าศรัทธาเพียงพอโยมก็จะออพระพุทธเจ้าบอกวิธีแก้กรรมอย่างนี้ดับกรรมอย่างนี้โยมก็จะปฏิบัติตาม